ข่าวดีครับ ประเทศไทยกำลังจะมีโรงงานเซมิคอนดักเตอร์แห่งใหม่เกิดขึ้นนะครับ โดยบริษัท Sony ครับจะใช้เงินลงทุน 10,000 ล้านเยน ก่อตั้งโรงงานนี้เพื่อผลิตเซ็นเซอร์รับภาพสำหรับใช้งานในรถยนต์ไร้คนขับ ถือเป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่า ประเทศไทยเนี่ยไม่ค่อยเป็นแหล่งผลิตระดับเซมิคอนดักเตอร์นะครับ พวกแผงวงจรเซ็นเซอร์ขนาดเล็กๆ CPU ตัวประมวลผลนะครับ เพราะว่า ไม่รู้ว่าไม่คุ้มค่าต่อการลงทุน หรือว่าไม่ใช่ถิ่นที่จะมาก่อตั้งโรงงานหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ข่าวนี้เป็นข่าวดี เพราะว่าบริษัท Sony นะครับประกาศตั้งโรงงานผลิต เซ็นเซอร์รับภาพสำหรับการใช้งานในรถยนต์ไร้คนขับนะครับ ซึ่งถือเป็นโรงงานระดับเซมิคอนดักเตอร์นะครับ ตั้งใจจะมาลงทุนในประเทศไทย 10,000 ล้านเยนนะครับ หรือคิดเป็นเงินไทยนะครับ 2,580 ล้านบาท ตอนนี้เริ่มก่อสร้างแล้วนะครับ ยังไม่เปิดเผยว่าอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็จะสามารถเริ่มเดินสายการผลิตได้ในเดือนมีนาคมปี 2025 นะครับ โรงงานนี้นะครับจะผลิตเซ็นเซอร์รับภาพสำหรับใช้งานในรถยนต์ไร้คนขับ และจะมีการจ้างงานนะครับถึง 2,000 ตำแหน่ง โดยโรงงานในญี่ปุ่นนะครับจะผลิตแผงวงจรขั้นต้นบนแผ่นเวเฟอร์ก่อน ซึ่งเป็นงานที่ต้องใช้เทคโนโลยีและความเชี่ยวชาญสูงนะครับ จากนั้นจะส่งต่อมายังโรงงานในประเทศไทยเพื่อผลิตต่อจนเสร็จ แล้วส่งไปทั่วโลก ขั้นตอนการผลิตแผ่นเวเฟอร์สักหนึ่งแผ่นเนี่ย พอผลิตออกมาจากเครื่องเนี่ยยิงโครงสร้าง structure มันเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันมีการ coating ทับด้วยหน้านู้นหน้านี้การปิดแผงวงจรการทำอะไรอีก เยอะมากนะครับ ผมเคยคุยกับพี่คนหนึ่งเขาบอกว่ามีประมาณ 12 ขั้นตอนกว่าจะออกมาได้ ผมเชื่อว่าขั้นตอนแรกที่เป็นการทำผลิตในระดับ EUV น่าจะผลิตในญี่ปุ่น เสร็จแล้วส่งแผ่นเวเฟอร์นะครับนั่งเรือมาประเทศไทย และเอาแผ่นนี้มาทำขั้นตอนที่ 2 ถึงขั้นตอนที่ 12 ในประเทศไทยนะครับ ซึ่งก็จะถือว่ามันเป็นการลงทุนส่วนที่ใช้ขั้นตอนการผลิตเยอะ แต่ว่าอาจจะมาต้นทุนถูกในประเทศไทยนะครับ Sony ระบุว่าสาเหตุที่ต้องแยกการผลิตออกเป็น 2 ส่วนนะครับ เนื่องจากการผลิตเวเฟอร์จนจบนั้นต้องใช้แรงงานจำนวนมาก จึงต้องเลือกใช้ประเทศไทยในส่วนนี้ เพราะว่าเพื่อที่จะได้ save ค่าแรงให้ต่ำลงนะครับ และยังต้องการกระจายฐานการผลิตด้วยนะครับ เพราะว่าบทเรียนจากช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับ พอล็อกดาวน์ปุ๊บทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ แล้วถ้าล็อกดาวน์อีกทีหนึ่งส่งแผ่นเวเฟอร์มาประเทศไทยก็ไม่ได้เหมือนกัน <laughs> นะฮะ ไอเซนเซอร์รับภาพแบบ CMOS ตัวนี้นะครับจะได้รับความนิยมสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับมีมูลค่าตลาดราว 2.69 หมื่นล้านดอลลาร์โอ้โห แต่เดิม Sony มีโรงงานผลิตเซมิคอนดักเตอร์ในประเทศไทยแล้วนะครับ อยู่ในสวนอุตสาหกรรมบางกะดีจังหวัดปทุมธานีนะฮะซึ่งถือว่าเป็นโรงงานเซมิคอนดักเตอร์แห่งแรกที่อยู่นอกประเทศญี่ปุ่นของ Sony ด้วยนะครับ มาตั้งในประเทศไทยตั้งแต่ปี 1998 ซึ่งงานนี้นะครับหลายคนก็วิเคราะห์กันว่า Sony ยังไม่ได้เปิดเผยสถานที่ตั้งของโรงงานแห่งใหม่นี้ อาจจะใช้โรงงานเดิมแล้วขยายออกมาแล้วแบ่งส่วนเป็น2โรงงานอยู่ในพื้นที่เดียวกัน หรือจะไปตั้งในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ต่างหากเลยก็ได้ อาจจะไม่ได้อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมบางกะดีก็ได้นะครับ ต้องติดตามกันต่อไปครับ นี่ถือว่าเป็นความก้าวหน้าในสายการผลิต แบบโรงงานเซมิคอนดักเตอร์ในประเทศไทยครับ
ล้ำหน้าโชว์